สองหมื่นเท่าไหร่นะครับ เราจะได้กล้องใหม่กันแล้ว เฮ้อสวัสดีครับพบกับช่องภูมิแมงงกสตูดิโอนะครับวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปซื้อกล้องกันนะครับผมซึ่งเป็นกล้องที่ผมอยากได้มานานแล้วนะครับที่จะเอามาไว้ถ่ายคอนเทนต์ให้กับท่านผู้ชมนะครับก็ จะงบเท่าไหร่จะอันนี้เท่าไหร่ ไม่ขอบอกนะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับแต่ที่แน่ๆผมยืมตังค์พี่ไกด์มาส่วนหนึ่งนะเพื่อจะไปซื้อเพราะว่าถ้าผมเอาเงินผมไปซื้อหมดผมน่าจะได้กินแกะเพราะว่าเงิน YouTube ยังไม่ออกนะครับผมเงิน YouTube นี่ก็ออกเหมือนเงินเดือนข้าราชการเหมือนกันนะครับที่ออกประมาณสิ้นเดือนสิ้นเดือนต้นเดือนเหมือนมนุษย์เงินเดือนเหมือนกันนั่นแหละครับอ่าแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ออกผมก็เลยจะเอาเงิน ยืมเงินพี่ไกด์ส่วนหนึ่งก่อนไปซื้อด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่ากล้องเนี่ยราคาเท่าไหร่แล้วก็จะเป็นกล้องรุ่นไหนนะครับผมเดี๋ยวเรากำลังจะออกนะครับตอนนี้รอพี่ไกด์แอคอยู่นะครับอ่ะโอเคไปงั้นเราไปลุยกันเลยดีกว่า let's go โอเคครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปร้านนี้นะครับร้านอะไรกันนะครับดิจิตอล ทีเทคนะไป เดี๋ยวเราเข้าไปกันนะครับผมไม่รู้ว่าเจ้าของร้านเขาอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่อยู่เราก็คนแหมไม่ใช่ ขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับมาซื้อกล้องครับ ได้ครับขออนุญาตถ่ายวิดีโอได้ได้ไหมครับ ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปสแกนจ่ายกันครับ
โอเค
อันนี้ไม่ที่บัญชีนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ราคาปัจจุบัน
สองหมื่นเท่าไหร่นะครับสาม
สอง สองสามสี่เก้าศูนย์
สองสาม สี่เก้าศูนย์สองสามสี่เก้าศูนย์
นะ
โดนไปสองหมื่น สองหมื่นสามนะ เรียบร้อยครับ
สองนี่นะสองโปรใช่ไหม
อันนี้เราก็จะลองกันก่อนนะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเขาจะติดฟิล์มกันรอยให้นะที่อาตัวหน้าสัมผัสกล้องแล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูของกันตื่นเต้นเหมือนกันนะน่ะเออ เราจะได้กล้องใหม่แล้ว เอาละครับตอนนี้มาแล้วครับกล้องใหม่เราโอ้
ใช้ในการลงทะเบียน Sony เท่านั้น อันนี้ตัวนี้มันจะเป็นชาร์จในกล้องนะคะ
เราที่นี้ก่อนนะ
ส่วนตัวแบตใส่ในกล้องนะคะอันนี้อะแดปเตอร์ก็จะเสียบเข้าตรงนี้
ครับ ในกล้อง
ส่วนแบตก็จะใส่ไว้ข้างใน แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะซื้อที่ชาร์จแยกก็มีก็มีขาย
นี่ครับโอ้เขามีปลั๊กอันนี้มาให้ด้วยนะครับนี่ครับ
ใช่
เราเวลาเราไป พี่ไกด์จะไปญี่ปุ่นใช่ไหมเออเนี่ย
อืม
ดีเลยนะเนี่ย ไปญี่ปุ่นเนี่ย ปลั๊กบ้านเขาไม่เหมือนบ้านเรานะ นี่เสียบเสียบชาร์จได้เลยนะครับดูครับนี่โอ้ ในกล่องมันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับมีฝุ่นอะไรไม่รู้เนาะ นี่ลองมา แกะกล่องใหม่ๆสดๆเลยนะครับ ว้าว สวยนะครับเนี่ย โอ้สวยด้วย โฟกัสดีมาก
ใช่
เดี๋ยวเราอ่า เอากล้องนี่กลับบ้านกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันที่บ้านแบบเต็มๆนะครับผมไป เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมได้มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะแกะกล่องน้อง Sony นะครับผมกล้องตัวนี้นะครับ Z V E สิบ นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ว่ามันจะสวยเท่าไหร่นะครับก็สวยได้แล้วได้เห็นที่ร้านแล้วเนาะแต่ว่าเรามาแกะในแบบอ่าในนามของภูมิแมงงกนะครับเมื่อกี้ร้านแกะนะครับแต่อันนี้ในนามของภูมิแมงงกแกะนะครับ <laughs> อันนี้เขาก็จะมีเมมแถมมาให้สามสิบสองกิกนะ เพื่อสำหรับใครนะครับที่เป็นสายยูทูบเบอร์นะครับอยากทำยูทูบเบอร์ก็ กล้องเริ่มต้นอยากได้กล้องดีๆก็ตัวนี้นะครับแนะนำนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็น คู่มือนะครับผมแล้วก็ใบทรงใบเสร็จอะไรนะครับที่เขามีมาให้ก็อย่าไปสนใจ เราสนใจแค่กล้องเราก็พอนะครับตอนนี้ <laughs> อุ้ยตอนนี้อะไร แบตเตอรี่นะครับตัวนี้แบตเตอรี่ว้าว ดูครับท่านผู้ชม ตอนนี้นะครับน้องได้อยู่ในมือของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ผมจะบอกอะไรอีกอย่างหนึ่งว่าผมได้ซื้อเคสมารอน้องไว้ตั้งแต่ เดือนที่แล้วแล้วนะครับ <laughs> อ่านี่ครับซื้อเคสมาเตรียมด้วยสีเขียวด้วยผมชอบสีเขียวนะนี่ เราก็จะเอาอ่าเคสใส่ให้น้องกันนะครับอ่า โอ้ใส่เคสละที่เลยครับท่านผู้ชม ดูครับเฮ้ยดูดิ ว้าวอย่างที่อ่ะ หน้าจอมันอันนี้ได้ด้วยนะ อ่ามันเปิดแบบนี้ได้ด้วย นี่ หมุนได้ด้วยนะ นี่ มีทางไหนวะเออทางนี้ด้วยเอ้ยเซลฟี่แบบนี้ได้ด้วยเอ้ยดีอ่ะ โอเคก็วันนี้เราหมดงบไปประมาณ สองหมื่นสามพัน นะครับกว่าจะเก็บตังค์ได้นะครับเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนนะครับที่ทำ YouTube หรือว่าใครที่ทำ YouTube หรือว่าทำเกี่ยวกับขายของออนไลน์นะครับผมก็ขายเหมือนกันเป็นในหน้า TikTok เหมือนกันนะครับเอาเงินที่ได้ส่วนนี้มาซื้อกล้องมาลงทุนนะครับอ่าเป็นเขาเรียกว่าต่อยอดนะผมก็เริ่มจากโทรศัพท์ผมยังเก็บไว้อยู่นะโทรศัพท์เครื่องแรกนะครับท่านผู้ชมที่ผมทำ YouTube ต้องบอกว่ามันไม่ใช่ iPhone นะแต่ผมเอากล่องเอากล่องมาใส่เฉยๆ นี่ หัวเว่ยนะครับนี่ เครื่องนี้ในตำนานเลย ผมมาถ่ายวิดีโอลุยน้ำสะเทินน้ำสะเทินบกนะเครื่องนี้นี่ย่าผมเป็นคนซื้อให้นะสมัยเมื่อก่อนมันเจ็ดพันกว่ามั้งเออเจ็ดพันนะโอ้เนี่ยผมเก็บไว้นะครับแต่ว่าให้พี่โอมยืมแม่งมันเอาไปทำเละแบบนี้เจ็บใจชิบหาย เออผมก็จะเก็บไว้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเครื่องแรกเนาะเครื่องแรกของเราที่แบบทำให้เรามีทุกวันนี้ได้ก็เพราะมันนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่มีโทรศัพท์ถ่ายวิดีโอตัดต่อตอนนั้น เราก็ไม่รู้ว่าเราจะมีช่อง YouTube ให้ท่านผู้ชมได้ดูหรือเปล่าณตอนนี้นะอ่า <laughs> โอเค ก็เป็นว่าถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องภูมิแมงงกเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวก่อนจะลาจากไปเดี๋ยวผมจะพาภาพโดยรวมให้ท่านผู้ชมดูนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ